อจุมเรียบสวยจ้าเนี่ยเนี่นัฐธมน์เกียิสารขนยมบาัสนักพล์แก้พวก่วงมกปีสลลีภูรรมิสารวิทยาทางนี้มกสแสดงนิเตียนอบรมเริ่องสัตว์เซกกาปีชนำอยู่เยีโมงเธยเมียนสัตเซกมวย គឺខ្ញុំសារ anyway> ិកាទីរិយាគឺស័តសេកតធមមានអោពុមកដៃគន1បរិវារແຕ່ត្រមអារិយសាថាងនេះខ្ញុំត្រ โตรุ่งจำเนื้คือสู้สาเรยพยงโมกเดินเลยตีก่อนแรงแซวสาเลยทําไงนี่บริยากะละอ Nụ sạt ơi Chóc mô si rau xa lời Rồi bóc hay nhung Ô À sát xê Hay nhung Cháu chắp bia hơi À Chia cà Trong ta nhạc nè Bơ Hình hôn Sang bạc cầm ở với tổ nó Bước chìa bạc nền Cua sát là ô phạc Nhạc nền ca xin chắc hơi ស្រៃរសេចំណងអយចលុយមិនមั่วស្រៅសាលៃអើយមិនកបបានផ្ើមផ្ួតស្រៅរបស់យើងតោទៀតប្រាប់មុខ ขยงจะเนกเจียเบยูซุนคือตัวเดอ้เมดาเบยดาลพบจะเฮยเฮลพกจะเฮยอาบาควนเอง การตามสนองซองคุณแบรกบานจุ่นเจ็มบิชมัดท่าสองกัน้องจัดตีปีคัยุเมียนกนโดยตตย แเมียนสลับตัวนเจย์พยมเมียนตัวเหนียดีจุนเจมเกโอ้ยท่มเลยมิเฮยเจียกะบันบมน้องทม ลมพะเคยมตีเปียดขะยมยอกโตเจกจิตเตียนสัตเสกกขะควรเคยรุกจำเนอัปปานกาถะเวเตียนนู chấm mua chia còn nó bình ô oh, là ô lục lưu sản xe chia lưng là o, để lưu sản นิเตียนนี่สอนอ้อยเลี้ยงปี้เซกะเดียกะตันอยู่กะตะเวตีตอนเนี้ยตรอตอบสนองสองคุณยิงแจดึงดาลตัวเนี้ยที่ของคนแอนสมอคุณจา